แอมแอมแอมต่อสายลำโพงเข้ามีแต่ไฟไม่มีเสียงนะ ไปดูไฟกันต่อสายลำโพงแล้วนะแบบนี้อันตรายมาก โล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 มีไฟแต่ไม่มีเสียงเงียบกริบ นี่ไอ้ที่ไฟออกเนี่ย อ่านะ ไฟออกไม่ดังเนี่ยนะ ไฟออกไม่ดังไฟออกไม่ดัง ไฟ วี ยู ตัวนี้เขาจะอยู่ด้านหน้านี้เนาะไม่ได้ตรวจสอบจากระบบเสียง เทียบทันใจมา จิ้มลงไปตรง Input ภาคขยาย ดังแสดงว่าสัญญาณมันหายไปตั้งแต่แถวแถวแจ็คนี่ เเราอาจจะต้องเอาแจ็คไมค์มาเสียบที่แอมอินลองดูสิ เพราะว่าอินเนี่ย ถ้าเขาดังได้ก็ดูแจ็คเขานะ
รอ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 
นะถ้าเป็นแบบนี้ก็ดูการทำงานของแจ็คตัวนี้มันอาจจะไม่ต่อนะ นะ อาจจะต่อตรงหรืออาจจะทำความสะอาดแล้วแต่เลยในส่วนแจ็คเป็นที่แจ็คนี่แหละนะครับ แจ็คด้านหลัง เครื่องขยายเครื่องนี้เป็นแอม ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ไปใช้อะไรเวอร์วังอลังการมากกว่า เสียงประกาศหรอก ก็ไม่ได้ใช้แอมอินแน่นอนก็ลองต่อต่อลองลองวัดดูนะว่าตอนนี้เขาต่อกันไหมนะ อ่า ถ้าวัดแล้วมันไม่ต่อกันเราก็อาจจะต้อง อ่าเอาสายไฟมาต่อใส่กันลองดูนะลองดูนะครับลองดู ลองต่อสายก็แบบแบบนั้นเลย อ่า ลองดูลองดู โหลโหลว่าดัง เร่งเสียงก่อน เร่งเสียงแล้ว
รอรอรอเอ่อทดสอบทดสอบ
ดังดังดังอ่าเป็นที่แจ็คนั่นแหละ นะ ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆใช้งานได้นะครับโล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 ใช้งานได้ใช้งานได้เป็นที่แจ็คนะครับแจ็คไม่ต่อนะเอาสายต่อเข้าไปเลยผู้ใหญ่บ้านก็จะได้เอาไปประกาศต่อไปนะ อาจจะเป็นเรื่องถ่ายจากไปพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ